แดนน้ำมัน ส้มลิ้นจี่ กระเทียมดี หอมหัวใหญ่ หนองสามแจ่ง แหล่งเพลินใจ ชมแมกไม้ โป่งน้ำดัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูนจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ณเลขที่ สี่ศูนย์ศูนย์ หมู่ หนึ่ง ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ บนทางหลวงเชียงใหม่ฝาง ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากอำเภอฝางทางทิศใต้เป็นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์เก้า ตารางกิโลเมตร ประชากร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ คน แบ่งเป็นชาย เจ็ดพันหกสิบ คน หญิง เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ คน สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจได้แก่ ส้มสายน้ำผึ้ง ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิที่ได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ ที่มีคุณภาพเป็นทรัพย์สินทางปัญญา แหล่งและที่มาของสินค้า ในพื้นที่ตำบลแม่สูนมีแหล่งท่องเที่ยวหลักที่สำคัญคือ แหล่งผลิตน้ำมันดิบแห่งแรกของประเทศไทย วัดเทพประสิทธิ์ ปางสักพระพุทธรูปไม้สัก พระธาตุทันใจดอยสันธาตุ น้ำตกโป่งน้ำดัง ภาพวาดสามมิติและจิตรกรรมฝาผนังประเพณี สิบสอง เดือน วัดวิเวการามบ้านแม่สูนน้อย โฮมสเตย์ตำบลแม่สูนที่ได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยและอาเซียน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตำบลแม่สูน ปัจจุบันมีคณะผู้บริหารที่ประกอบด้วย นายวันชาติสิริภัทรนุกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน นายกองชัยธรรมสุด รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายถนอมสารอูบ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน นำโดย นายสมเกียรติวงตา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน โครงสร้างส่วนราชการประกอบด้วย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และหน่วยตรวจสอบภายใน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูนมีโรงเรียนในสังกัดจำนวนหนึ่งโรงเรียน คือโรงเรียนบ้านหลองอ้อ งานกิจการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน มีศูนย์เด็กเล็กในสังกัดทั้งหมด แปด ศูนย์ ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาของการบริหารส่วนตำบลแม่สูน ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนา เจ็ด ด้านได้แก่ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการท่องเที่ยว สาม ยุทธศาสตร์การบริหารการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ ยุทธศาสตร์การอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้า ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษา การกีฬา และคุณภาพชีวิต หก ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดการระเบียบชุมชน สังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย และ เจ็ด ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี การบริหารงานให้เกิดความสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ การดูแลปากท้องของประชาชนในสังกัดความรับผิดชอบในตำบล ผู้บริหารจึงมีนโยบายในการดูแลประชาชนให้ทันท่วงที โดยมีเชิงรุกจิตอาสาที่เป็นพนักงานอยู่ทั่วทั้งตำบลทุกหมู่บ้าน มีการนำเทคโนโลยี One Stop Service เบ็ดเสร็จในจุดเดียว มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนและตำบลอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น ชื่อว่า โรงเรียนอาวุโสทยาลัย ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์สมพงษ์ค่ายคำ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูนมุ่งมั่นพัฒนาตำบลแม่สูนให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ตามวิสัยทัศน์ของการพัฒนาตำบล ชุมชนเข้มแข็งประชาชนมั่งคั่งและมีความสุข สวัสดีค่ะ